Ford Ranger Raptor จูน Stage 1น้ำมัน 20 ได้แรงม้าเท่าไหร่ ไปดูกัน Ford Ranger Raptor คันนี้นะผมจบแรงม้าไปที่ 496 แรงม้า กับแรงบิดอีก 801 นิวตันเมตรนะผม Stage 1น้ำมัน 20 ม้าเพิ่มมาจากเดิมถึง 99 ตัวนะผม ส่วนแรงม้าเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ รถสายลุยมันต้องมาเน้นแรงบิดอยู่แล้วผม แรงบิดคันนี้เพิ่มมาจากเดิมถึง 218 นิวตันเมตรนะผมเสกเจ้าเครื่องยนต์ V6 คันนี้ให้กลายเป็นรถ 800 นิวตันเลยนะครับผมนี่ อันนี้นะผมของแต่งมีแค่กรองอากาศ BMC ครับผมแล้วก็ไฟล์จูนโหดๆของ Motion Garage นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญหลายคนชอบถามมานะผมว่าปลดล็อก VMAX หรือ Top Speed หรือยังคันนี้ก็ถูกปลดแล้วเรียบร้อยนะผมวิ่งเกิน 188 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เลยนะครับวิ่งเท่าไหร่วิ่งไปแล้วก็ฝากถ่ายวิดีโอมาให้ผมดูกันด้วยนะครับใครสนใจอยากจะมาเพิ่มความแรงให้รถ Raptor คุณเนี่ยมันถึง 800 นิวตันเมตรให้แรงม้ามันถึง 496 แรงม้าแบบนี้นะผมมาได้เลยที่ Motion Garage แล้วเราจะวิ่งทะลุ top speed 188 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปด้วยกันครับผม